What is the purpose of your visit?
จุดประสงค์ในการมาเยือนของคุณคืออะไร
How long will you stay in Korea?
คุณจะอยู่ที่เกาหลีเป็นเวลานานเท่าใด
Where do you stay?
คุณพักอยู่ที่ไหน
Did you come alone?
คุณมาคนเดียวหรอ
Is this your first time in Korea?
นี่เป็นครั้งแรกของคุณที่มาเกาหลีใช่ไหม
Where are you going to travel?
คุณจะไปเที่ยวไหน Do you have plan to travel? คุณมีแพลนเที่ยวไหม
Is there a hotel reservation?
มีการจองโรงแรมไหม Do you have a return ticket? คุณมีตั๋วขากลับไหม
How much money did you bring?
คุณนำเงินมาเท่าไหร่